กะปอมนี่เด้อ กะปอม แมงอีหยังอีกนี่ มีหลายเด้ มันก็บ่กินอยู่เด้นี่ เห็นบ่ทุกคน นี่ ของกินของอยาก นี่แมงอีหยังนี่ หลายเด้นี่ ตั๊กแตน ตั๊กแตน ตั๊กแตนบ่มีบ่อนอยู่ นี่ เป็นจั่งใดเด้อ น้ำท่วมเลยเด้อสู หนีให้ทันเด้อนี่ นี่แมงมอกแมงมุม เห็นบ่ โอ้ น้ำหลายขนาด มาหาใส่หม้อ โอ้ กะปอมนี่ ว่ายน้ำเป็นอยู่บ่ ใส่สิจับขึ้นให้ ไปอยู่พังบ่บักหล่า ไปนี่ เอา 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 ว่ายน้ำได้อยู่ เอา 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 ว่ายไปทางใดล่ะบัดนี้ เอา เอา งอกแงก งอกแงก เอา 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 รอดอยู่บ่ เอา เอา ไป ไปอีก ไปอีก สิเอาขึ้นให้ สิไปเฮ็ดหยัง นี่ เห็นบ่พี่น้อง อ้าย ขึ้นฝั่งไปเด้อบักหล่า โอ้ ฟังแหน่เสียงพี่น้อง ไปหาใส่มองมีความสุขร้องเพลงอยู่ใต้น้ำ <laughs> ป๊า น้ำท่วม โอ้ น้ำคือลึกแท้วะ โอ้ กะปอมตัวใหญ่ จับเอาเถอะ กะปอมกับแมง แมงหยังวะ แมงกับหยังวะ เอิ้นว่าหยังวะ นี่ มันโคมกัน <laughs> โอ้ย พี่น้องป้องปาย มันคือฮักกันละบาดนี้ ปกติมันบ่ถืกกันเด้นี่ มันคือโคมกันละบาดนี้ โอ้ย น้ำท่วม อู้ น้ำท่วม น้ำลึกอีหลีเด้ น้ำท่วมเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งนำกัน น้ำท่วมนา <laughs> อู้ ไปบ่ได้แล้วนี่ น้ำมันลึกเลยนี่ ปลายไม้นี่บ่แม่นต่ำๆเด้นี่ สูงเด้อ <laughs> น้ำบ่ได้หลายคนเตี้ยว่าซั่น บ่ได้เตี้ยแล้ว 170 พุ้นความสูง สูงกว่านี้ก็พุ้นแหละ ไดโนเสาร์พุ้นแล้ววะ <laughs> ยังจัก อันนั้นจักด่างมองนะ ฮะ อยู่นี่ใส่บ่ได้ดอก เบิ่งทรงแล้วนะ ได้จังได๋ น้ำมันไหลเลย ยังมีแต่ขอนไม้ขอนหยังเต็มไปหมดนี่ จังได๋น้ำท่วมนา สิเอามองตัวใดเอกสิใส่นะ จังได๋มันก็ขึ้นแล้วนี่ฮะ เบิ่งได้ขึ้นไวปานหยังนี่ เจ้าสิลงไปมุดเอาติ เฮาจับบ่ได้ น้ำมันไหลแฮงอีหลีวะ โอ้ มีเฮือได้คักได้นี่ ขอเสียงแน่ ขอเสียงแน่ ฝนตก โอ้ เบิ่งนี่ เต็มคาราเบล เป็นจั่งใดพี่น้องป้องปาย นี่แหละเขาเอิ้นว่าน้ำท่วม น้ำท่วม คันน้ำบ่ท่วมก็คือน้ำขึ้นหั่นล่ะ <laughs> เห็นบ่นี่ แมงไม้แมงตอก บ่มีที่ซุกหัวนอนบัดนี้ เป็นตาสงสาร เอ้า เรียกกู้ชีพกู้ภัยมาเก็บแมงไม้แมงตอบนี่เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นบ่มีบ่อน <laughs> อยู่บ่อนกินแล้ว บริจาคข้าวสารอาหารแห้งมาทางนี้นำเด้อ
แมงไม้ แมงไม้แมงมดอพยพไปแล้ว
<laughs> แมงไม้แมงมดอพยพไปแล้วว่าซั่น บริจาคทางนี้เด้อพี่น้องป้องปาย จะได้มาเกือมด <laughs> ไปได้จะได้ เฮาน้ำมันลึกเนาะ เฮาไปบ่ได้นะฮะ อยู่ได้แต่ส่ำนี้แหละ
แค่ถุงเด้
ถุงนี่เอามาแล้ว เมื่อกี้นี่น้ำสิท่วมเลยนะฮะ น้ำท่วมแล้ว ยืนอยู่ดีๆ ก็ขึ้นเอา ขึ้นเอาอยู่ บ่อยู่แล้ว ย้าย
น้ำมันลีบ
น้ำมันลีบ มาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ น้ำท่วม อาเชียบเอา โอ้ เบิ่งแน่ โอ้ เพิ่นตีน้ำหมดได้นะ เพิ่นมักอยู่ในน้ำ <laughs> หากินในน้ำ โอ้ น้ำหลายขนาด เอ้ย เดี๋ยวสิย่างเข้าป่าแล้ว เมื่อกี้นี้น้ำตื้นๆ นี่ ขึ้นอีกแล้วนี่ ขึ้นไว โอ้ ตั๊กแตนโดดดงๆ อยู่ โอ้ เห็นปะ
ลงโลด ลงปะหั้นแล้วก็ลงโลด นี่มอนปลาหยา
ลงไปเฮ็ดหยัง
ลงไปจับเอา
เดี๋ยวบ่ได้ถือของมาเฮ้ย พัง พาไปเบิ่งในป่านี่ ฟังเสียงน้ำ น้ำมันซึมเข้าดิน ฟังเด้อ ฟังเสียงพี่น้อง ได้ยินเสียงอยู่บ่ ฟังเสียงพี่น้อง ฟังเสียง ฟังเสียง น้ำท่วมแล้ว น้ำท่วม ป๊าดโธ่ คัก งาม งามอยู่ตอนที่ยังบ่ท่วมนา บัดท่วมนาจั่งใดก็คิดหนักเด้ ข้าวมันสิตายหมด โอ้ น้ำท่วมอีหลีได๋นี่ มาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เห็นบ่ แมงมุม แมงมุม แมงมุมมันหนีน้ำ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ ตั๊กแตน ตั๊กแตน เป็นจั่งใดล่ะ ปีกก็บ่มี เห็นบ่ โอ้ แมงมุมตัวบักใหญ่ ไผย้านแมงหมอกแมงไม้น้ำท่วมจั่งซี้หา อย่าไปเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ มีทุกสัตว์ แมลงพิษ มีพิษ บ่มีพิษ มีเบิด ยูทูบนี่แหละ ก็ถ่ายสารคดีไปนำหน่อย น้ำท่วม บริจาคนี่เด้อพี่น้องป้องปาย ข้าวสารอาหารแห้งจั่งซี้หาเด้อ เพราะว่ามดมันบ่มีที่ซุกหัวนอนแล้ว น้ำท่วม <laughs> เอิ้นกู้พงกู้ภัยมา เจ้าหน้าที่ที่ผู้เกี่ยวข้องอะนะ มาเก็บกวาดพวกมดพวกอิหยังจั่งซี้หั้นนะ มาซอยเพิ่นแหน่ ซอยเหลือเพิ่นแหน่ เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ โอ้ ตั๊กตุง ตั๊กแตน แมงมุมจั่งซี้ มด โอ้ หลายอีหลี ช่วยเหลือเพิ่นแหน่เด้อ ผู้ที่เกี่ยวข้อง <laughs> น้ำท่วมก็สงสารเพิ่นนี่แหละ เฮ็ดจั่งใด ก็จักหน่อยก็สิจับอยู่ดอก ก็สิซอยเหลือเพิ่นอยู่ดอก นี่เห็นบ่พี่น้อง <laughs> ปานสารคดีเฮานี่ไปถ่ายทำพวกมะลุงมะแลงไปจั่งซี้ <laughs> มาเด้อพี่น้องป้องปายมาเบิ่งเด้อ สารคดีแบบยุคใหม่สมัยใหม่ <laughs> ต้องช่วยเหลือเพิ่น กู้พงกู้ภัยผู้ที่เกี่ยวข้องนะ ระดมเจ้าหน้าที่มาทางนี้เด้อพี่น้องเด้อ ทางนี้ประสบภัยน้ำท่วม <laughs> จักหน่อยก็สิช่วยเหลือเพิ่นอยู่นะนี่ บู๊นะ ฮะ อิหยังนะ <laughs> อ้าว ไอ้พวกที่เกี่ยวข้องเด้อพี่น้องป้องปาย เอิ้นกู้ผงกู้ไฟมาเบิ่งแมงไม้แมงตอกเด้อ ตกน้ำตายเบิดแล้วนี่ฮะ สูญพันธุ์เบิดแนวนี้
สิเอาหยังมากัด
<laughs> สิเอาหยังมากัดข่อยยามกลางค่ำกลางคืน พวกมดพวกอิหยังจังซี่หั่นนะพี่น้องเอ้ย มาซอยเหลือเพิ่นแหน่ เพิ่นก็ว่ายน้ำบ่ค่อยเป็นอีกเด้นี่เนี่ย ตั๊กแตนนี่ นี่ พี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ น่าสงสารเพิ่นนี่ โอ้ย แล่นไป โอ้โห แล่นไปเลยอยู่ โอ้ย โอ้ย น้ำกะท่วมมันเพิ่นเฮ็ดหยังเด้เนาะ สงสารแท้